สวัสดีครับมาพบกับเกม Sorare ใน อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับการซื้อขายการ์ดนะครับ NFT อย่างไรนะครับให้ได้กำไรนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนในเกม Sorare นะครับต้องมีอาจจะขาดทุนหรือได้กำไรนะครับผมถ้าเรามีเทคนิคดีๆนะครับเราก็สามารถทำกำไรได้ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องรับความเสี่ยงกันให้ได้นะครับสำหรับการลงทุนในเกมนี้นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะพยายามนำเสนอนะครับในมุมของการขายนะครับอย่างไรให้มันได้กำไรนะครับผมซึ่งการจะทำกำไรได้เนี่ยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นกับระยะเวลาด้วยนะครับหรือฟอร์มของนักเตะ ในช่วงนั้นๆนะครับก่อนจะเริ่มเกมเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับก็ต้องมี เงินนะครับผมอยู่ใน อยู่ใน กระเป๋าเสียก่อนนะครับผมซึ่ง วิธีการเพิ่มผูกบัตรเครดิตเพื่อประมูลนะครับหรือซื้อการ์ดเนี่ยนะครับผมได้ทำคลิปไว้นะครับใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับก็ลองไปดูได้จากตรงนั้นนะครับหรือสอบถามมาส่วนตัวก็ได้ครับ กดแอคเข้ากลุ่ม ไลน์นะครับในลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้นะครับแล้วก็ถามได้ครับผมยินดีตอบนะครับอ่ะสำหรับวิธีการซื้อนะครับเมื่อเราผูกบัตรเครดิตหรือมีเงินนะครับที่เป็น Ethereum เนี่ยนะครับอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะซื้อนักเตะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมอ่าขอชี้แจงนิดนึงนะครับสำหรับการซื้อ และการขายในครั้งนี้นะครับจะยังไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตัวลงสนามนะครับเพราะว่าการจัดตัวลงสนามเนี่ยเราคาดหวังกับคะแนนนะครับผมที่ เราจะได้รับเพื่อลุ้นรับรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายการ์ดเพื่อที่จะเก็งกำไรเนี่ยนะครับ กับการซื้อมาเพื่อจัดลงสนามเนี่ยอาจจะต้อง อ่ามีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวในส่วนของการจัดลงสนามเนี่ยผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับตอนนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องการขายกัน ปกติก่อนนะครับซื้อขายปกติโดยโดยยังไม่ต้องไปคาดหวังถึงการจัดตัวลงสนามนะครับ อ่าสำหรับวิธีการนะครับแรกเริ่มแรกเนี่ยนะครับการซื้อขายการ์ดเนี่ยมันจะทำได้สองวิธีนะครับอย่างแรกเลยก็คือการประมูล อย่างที่สองเลยก็คือ อ่าการซื้อเลยนะครับโดยตรงนะครับสำหรับวิธีการประมูลนะครับให้เราไปที่ Market นะครับแล้วก็กดที่ New Card Auction นะครับมีนักเตะที่เกมนะครับนำออกมาให้เราประมูลอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ นักเตะให้เราประมูลอยู่ซึ่ง ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะ ดูการ์ดสีอะไรก่อนนะครับผม ถ้าสำหรับคนที่มีงบประมาณเยอะหน่อยก็ดูที่การ์ด rare สีแดงเลยก็ได้นะครับก็เรากดที่ปุ่ม rare นี่นะครับมันก็จะโชว์มาเฉพาะการ์ดสีแดงหรือใครที่ มีเงินทุนหนาๆนะครับจะเข้าไป super rare สีน้ำเงินเลยก็ได้นะครับ นะฮะมันจะมีการ์ดที่ทางเกมเอาออกมาตอนนี้รู้สึกว่าสีน้ำเงินจะไม่มีหรือเปล่าเอามีนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีการ์ดสีน้ำเงินโผล่ออกมานะครับ หรือจะเป็นการ์ด unique เลยก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีอยู่สี่คนก็ไปประมูลเอาได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังค่อนข้าง ราคายังค่อนข้างสูงนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูที่ เราพอที่จะ ลงทุนหรือเล่นกันได้เนี่ยก็คือสีแดงกับสีเหลืองนะครับ นะครับ เราอาจจะเริ่มต้นจากสีเหลืองก่อนก็ได้นะครับเพราะค่อนข้างมีราคาถูกนะฮะ สำหรับการประมูลเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกการ์ดเหลืองหรือการ์ดแดงหรือสีต่างๆได้ข้างบนนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราไปเลือกตรงนี้ครับด้านขวามือนี่ครับตรงปุ่มด้านขวามือนี่นะครับ อ่าเลือกเป็นอ่า ending soon ก็ได้นะครับ ending soon หมายถึงว่าตอนเนี้ย มันกำลังจะ ยุติการประมูลแล้วนะอย่างนี้ครับนี่ครับเวลาวิ่งนะครับสามสิบเหลืออีกห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับอันนี้คือการประมูลนะครับเนี่ยครับ นะครับก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆครับไล่เรียงมาเรื่อยๆก็กำลังจะปิดประมูลนะครับเราสามารถไปกดบิดได้เลยนะครับ หรือ newly list นะครับ new list นะครับก็คืออ่าเป็นการ์ดใหม่นะครับการ์ดใหม่ที่ทาง เกมเนี่ยนะครับเพิ่งเอาออกมาให้เราประมูลนะครับก็อาจจะยังอยู่อีกหลายชั่วโมงนะครับเราก็อาจจะเฝ้าไว้ก่อนหรือตั้งเวลาไว้ก็ได้นะครับถ้าเราอยากได้ นักเตะคนไหนนะครับ หรือ อ่าเลือกดูที่ราคานะครับราคาสูงที่สุดนะครับตอนณตอนนี้ก็ได้นี่ครับเกมก็จะโชว์มาให้ว่าตอนนี้ราคาประมูลที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หรือจะเป็นจากราคาต่ำ ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับว่าเราจะ กรองข้อมูลแบบไหนอ่านี่คือราคาแบบยังยังค่อนข้างถูกมากนะครับแต่ก็ยังเหลืออีกหลายชั่วโมงครับนี่ครับมีถึงสิบชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ วิธีที่เรา ใช้กันบ่อยๆก็คือ new list นะครับผม new list เนี่ยเราก็จะดูนักเตะที่ ออกมาใหม่ให้ประมูลใหม่นะครับ นะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือ ending soon นะครับก็คือที่มันกำลังจะปิดลงนะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปรีบนะครับ ถ้าเราเห็นว่าอ่า ending soon กำลังจะหมดแล้วไปกดประมูลเนี่ย เอาอาจจะได้นักเตะคนนั้นมาเลยนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ใช่นักเตะในสเปคที่เราชอบก็ได้นะครับหรือ ที่มันมีคุณค่าก็ได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับผมแนะนำว่า อันนี้เป็นวิธีการส่วนตัวนะครับใครอยากนำไปใช้หรือเป็นเทคนิค หรือนำไปใช้เป็นเทคนิคส่วนตัว หรือว่าเอาไปประกอบกับเทคนิคอื่นๆนะครับ ก็ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้แล้วได้ผลนะครับ ผมลองทำแล้วมันได้ผลนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการคือผมจะ กรองนักเตะก่อนนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับนี่ครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น เมนูที่เราให้เราใช้กรองนักเตะนะครับ นะฮะอย่างแรกเลยก็คือที่ผมจะใช้บ่อยๆ ก็คือเรื่องของ position นะครับ ของตำแหน่งของนักผู้เล่นนั้นๆนะครับผม เลือกทีละตำแหน่งนะครับ เลือกทีละตำแหน่ง สมมุติว่ากรณีนี้เนี่ยผมจะประมูลการ์ด limited นะครับผมก็คือการ์ดสีเหลืองนะครับ ซึ่งการ์ดสีเหลืองเนี่ยค่อนข้างจะใช้งบประมาณในการลงทุนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถซื้อขายแล้วเก็งกำไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนะครับ ดู การ์ดที่ผมเคยประมูล แล้วก็ทั้งประมูลและซื้อนะครับ แต่วันนี้ผมจะพูดถึงการประมูลก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นการซื้อนะครับ ข้อดีของการประมูลก็คือเรานะครับจะได้การ์ดในราคาที่อาจจะถูกกว่าตลาดนะครับ หรือ ถ้ามันไม่ถูก เราก็สามารถไปซื้อได้เลยครับ โดยเราไม่ต้องมาประมูลให้เสียเวลานะครับ ผมจะให้ดูที่ผมเคยประมูลแล้วสามารถทำกำไรได้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เริ่มจากนักเตะที่เป็น สีเทาๆเนี่ยนะครับ คือผมขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ชื่อ จูเลียนลาปอเต้คนนี้นะครับอยู่สโมสรลาลอริยองนะครับ ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่ นะครับ แล้วผมขายไปในราคา สี่สิบสองจุดสองหก นะครับ นี่ครับได้กำไรแล้วครับอ่านักเตะคนนี้เนี่ยผมได้มาฟรีนะครับ จากการ ที่ เราทำภารกิจของเกมสำเร็จนะครับ ในตอนเริ่มต้นนะครับ ทางเกมก็ให้มาฟรีนะครับ ผมก็ขายไป สิบเจ็ดจุดเก้าห้า นักเตะคนต่อไปนะครับนี่ครับไดกิซุงะนะครับของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะฮะผมซื้อมา สิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ขายไป สิบเก้าจุดศูนย์เก้า เนี่ยครับก็จะเห็นว่ามีกำไร แล้ววิธีการทำกำไรมันทำได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมยกตัวอย่างก่อนนะครับชนาทิพย์อย่างเงี้ยนะครับ จะเห็นว่านักเตะเอเชียเนี่ยนะครับจะค่อนข้าง มีราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็กำไรน้อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงท้ายฤดูกาลของ J League นะครับทำให้นักเตะอาจจะราคาไม่แรงมากอ่านี่ครับที่ได้กำไรสูงสุดเลยคือคนนี้ครับเลมโก้พัสวีอะไรนี่นะฮะของ อาแจก เนี่ยตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยหกสิบสี่เหรียญนะครับ แล้วขายไปได้ถึงสามร้อยเก้าเหรียญนะครับ เนื่องจากว่านักเตะคนนี้เนี่ยฟอร์มดีมากๆครับ นะฮะคนนี้ก็เหมือนกันครับอีวานโอเดตเนี่ยฮะ ของไดนาโมมอสโกอะไรเนี่ยนะครับ ก็ ราคา ซื้อมาแปดสิบหกนะครับแล้วก็ขายไปหนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่านี่ครับคาริมเดเมบายนะครับเนี่ยครับ ซื้อมา เก้าสิบสี่ ขายไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เห็นไหมครับว่ากำไรค่อนข้างเยอะพอสมควรอ่าเคเรนาบาสผู้รักษาประตูของปารีสครับผมซื้อมา สองร้อยสิบเก้า แล้วก็ขายไป สองร้อยสามสิบแปด อันนี้ครับจะใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับ ขายได้เลยไม่เกินชั่วโมงครับ ก็จะได้กำไรครับมาประมาณ สิบ สิบ กว่าเหรียญนะครับ ก็ สามสี่ร้อย บาทแล้วนะฮะ อันนี้นักเตะที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยที่ผมซื้อมานะครับ ไว้ในพอร์ตแล้วนะครับ รอการขายนะครับผม อ่า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ กลับมาที่หน้าตา Sorare ของเรานะครับ อ่า ต่อนะครับผมสำหรับการประมูลนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบครับ มันมีเทคนิคในการประมูลนะครับ ว่าอ่าเราเนี่ยนะฮะ จะสามารถที่จะทำกำไรจากมันได้อย่างไรนะครับ ซึ่งการทำกำไรนะครับ เราสามารถทำได้ก็คือหนึ่งนะครับ เราซื้อในราคาที่ถูกนะครับ แล้วเราเอาไปขายแพงๆ หรือประมูลถูกกว่าราคาตลาดแล้วบวกกำไรนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับ สอง คือซื้อนักเตะเยาวชน หรือดาวรุ่ง หรือนักเตะที่ฟอร์มกำลังดี หรือนักเตะที่บาดเจ็บนะครับ เพื่อรอเขาฟอร์มดีแล้วเราก็ขายทำกำไร อ่า เอาละครับ สองข้อนี้นะครับผมเป็นหัวใจหลักของการประมูลหรือซื้อขายนักเตะนะครับผมสำหรับการประมูลวิธีการที่ผมใช้เลยก็คือผมจะเลือกที่ new list นะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่เลือก ending soon เพราะอะไรครับ เพราะ ending soon เนี่ยนะครับ สมมุติว่ามันมีนักเตะที่กำลังจะปิดการประมูลในเร็วๆ ตอนนี้ครับ เราจะไม่มีเวลามากพอที่เราจะไปหาข้อมูลของนักเตะคนนั้นนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะซื้อนักเตะคนนั้นดีไหมนะครับผมเนี่ยครับ อย่างนี้ครับเนี่ยผมยกตัวอย่างคนนี้นะครับเนี่ยครับ มีคะแนน average ห้านัดหลังสุดเนี่ยถึง หกสิบเจ็ด คะแนนเนี่ยครับ แต่เวลามันเหลือแค่ สิบหก สิบสี่ วินาทีเองครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมีเวลาในการตัดสินใจเนี่ยมากพอนะครับนะเราจำเป็นถ้าเรากดไปเลยเนี่ยเราอาจจะพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าพลาดนะครับ แล้วอย่าหลงนะครับตัดสินใจด่วนตัดสินใจนะครับ กับคะแนน เอเวอเรส ห้า นัดที่เราเห็นเด็ดขาดนะครับ อันนี้เน้นย้ำนะครับ ถ้าเรารีบด่วนตัดสินใจกดไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะได้นักเตะที่ไม่ดีก็ได้นะครับ ต้องหาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ มันไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นนักเตะชื่อดัง เพราะเกมนี้เนี่ยนะครับนักเตะชื่อดังไม่ได้ทำคะแนนมากก็เยอะแยะนะครับผมนะฮะอ่ะสำหรับวิธีการนะครับ ผมจะไปเลือกที่ New List นะครับมากกว่านะครับ ซึ่งการซื้อขายกับการประมูลนะครับ มันจะสอดคล้องกันนะครับสำหรับสำหรับเทคนิคที่ผมใช้นะครับ อย่างเงี้ยครับเราเห็นแล้วฮะ ตัวกรองด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะมีที่ใช้บ่อยๆก็คือในส่วนของ position นะครับกรณีที่เราต้องการเลือกทีละตำแหน่งนะครับ หรืออันที่สองคือ price นะครับเพื่อเลือกตามงบประมาณนะครับผมผมก็จะไปตั้งไว้ที่ สมมติว่าเรามีงบประมาณอยู่ไม่เกินสองร้อยเหรียญนะครับเราอาจจะ ตั้งเนี่ยครับศูนย์ถึงสองร้อยนะครับผมโดยตั้งตรงนี้นะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ position เนี่ยผมไม่ตั้งนะครับเพราะว่าเราจะทำการซื้อขายเพื่อทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ เอาทุกตำแหน่งเลยนะครับ นักเตะทุกตำแหน่งเลยนะครับ อันที่สามที่ใช้ก็คือ league นะครับ league นะครับเราจะเลือก league นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เหตุที่จะต้องใช้ตัวกรองเลือกลีกลีกนี่นะครับเพราะว่าลีก เอเชียนะครับนั่นก็คือ J League กับ เกาหลีกับญี่ปุ่นกำลังจะปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือก อ่านี่เลยครับทุกลีกนะครับ ที่มันโชว์มาเนี่ยครับยกเว้น เกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับอ่ะกับกับเมเจอร์ลีกไม่เอานะครับกับอเมริกาไม่เอานะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่ใช้ก็คือ season นะครับสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับอ่าอันนี้ก็โชว์มาแค่นี้ นะครับ เนื่องจากเราเลือก New League นะครับมันก็เลยจะโชว์เฉพาะ season นี้นะครับอ่าอายุครับผมจะเลือกนักเตะที่อายุไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับ เพราะว่าถ้าเกินนี้เนี่ยอายุการใช้งานมันจะน้อยนะครับผมอ่าเท่านี้ครับ เอาเลือกเท่านี้อ่าระบบก็จะกรองให้ให้เราเห็นนะครับนักเตะว่า ระบบก็จะกรองมาให้เรานะครับว่า อ่ามีใครบ้างการ์ดอะไรอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับ ทีนี้จะเป็นนักเตะในสเปคที่เราต้องการแล้วนะครับ อ่านี่ครับ อ่าสมมตินี่ครับนักเตะคนนี้ครับสี่เหรียญราคาประมูลอยู่ที่สี่เหรียญณตอนนี้นะครับแต่เรายังไม่ทราบราคาที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรากดบิดไปเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ครับเราต้องรอเวลาอีกเอ่อ ตัวการ์ดใบนี้ก็จะอีกยี่สิบสองชั่วโมงนะครับใบนี้ก็อีกสิบชั่วโมงนะครับ วิธีการคือผมเนี่ยครับจะเข้าไปดูการ์ดก่อนนะครับนี่เข้าไปเลยครับ คะแนนในห้านัดหลังเนี่ยครับของนักเตะคนนี้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดีเลยนะครับ ถือว่าดีอยู่ในระดับที่เรียกว่าเกินเฉลี่ยเกินห้าสิบนะครับ ห้าสิบห้าขึ้นไปนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ เราคลิกเข้ามาเรียบร้อยเนี่ยให้เราคลิกไปที่ชื่อของนักเตะอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะโชว์ข้อมูลมาแล้วนี่นะครับ สิ่งที่ได้ใน สิ่งที่ได้เห็นนะครับสำหรับนักเตะคนนี้เลยเนี่ยนะครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยนะครับเราเห็นเลยครับอย่างแรกเลยครับ อายุนะครับยี่สิบแปดถือว่ายัง อยู่ในกำลังที่กำลังพีคนะครับในอาชีพการค้าแข้งนะครับห้านัดหลังถือว่ามีคะแนนเฉลี่ยที่ในระดับสูงนะครับมาดู season stat ตรงนี้นะครับ มี ลงสนามไปถึง สิบสอง นัดแล้วนะครับทำไปได้ เจ็ด ประตูนะครับ นี่ครับ ส่งมาเป็นตัวสำรอง สอง ครั้งได้รับใบเหลืองไป สอง ใบ ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เห็นนะครับ เลื่อนลงมาดูนะครับ ทีนี้ step ถัดไปเราไปหาข้อมูลครับ โดยการคลิกคำว่าการ์ดครับ เมื่อกี้ราคาประมูลอยู่ที่ สี่ เหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ให้คลิกเป็นที่การ์ดนะครับ แล้วก็เลือก Limited นะครับ แล้วก็เลือกอ่า low price นะครับผม low price ก็คือราคาต่ำสุดที่มีคนเอามาขายนะครับ ราคาต่ำสุดที่มีคนเอามาขายอ่าซึ่งตอนนี้ราคาต่ำสุดที่มีคนเอามาขายนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เหรียญอ่า เก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เหรียญสำหรับราคาประมูลตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า เหรียญนะครับ สี่จุดหนึ่งเก้า เหรียญ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่านักเตะคนนี้เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แต่ตอนนี้ราคา bid มันอยู่เท่านี้ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับ เรา bid ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้นะครับ เราต้องรอจนกว่ามันจะหมดเวลาอีก สิบ ชั่วโมง ก็ตั้งนาฬิกาไปเลยครับ อีก สิบ ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ ถ้าราคาประมูลณตอนใกล้จะหมดเวลาเนี่ยนะครับ มันยังไม่เท่ากับราคาที่มีคนเอามาขายเนี่ยนะครับ ต่ำกว่าสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าราคาตอนใกล้จะหมดเวลาเนี่ยอยู่ประมาณนะครับ เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ประมาณเนี้ยอ่าเรากดบิดได้เลย เรากดประมูลได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเกิน เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ไปแล้วแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ไม่ควรซื้อนะครับ ทีนี้เนี่ย step ถัดไปยังไม่พอนะครับ ข้อมูลยังไม่มากพอ อันนี้ในอันนี้เป็นข้อมูลในเรื่องของการดูราคานะครับ เช็คราคาก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือประมูล เอาละครับ ทีนี้ครับ ต้องไปตรวจเช็คข้อมูลราคาที่เป็นราคากลางหรือราคาเฉลี่ยของนักเตะคนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ จะแนะนำเว็บ soraredata dot com นะครับ เราสามารถล็อกอินด้วย ไอ ดี ของเกม Sorare เราได้เลย แล้วให้เรานำชื่อนักเตะคนนี้นะครับ Copy มาเลยครับนี่ครับ แล้วนำมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ นี่ระบบจะโชว์มาให้เราเห็นเลยนะครับว่าราคาคนนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาเฉลี่ยที่มีการซื้อขายกันนะครับ นี่ครับในเฉพาะการ์ดสีเหลืองเนี่ยนะครับ คือ เก้าสิบ เหรียญนะครับ เก้าสิบ เหรียญนะฮะเนี่ยครับ แล้วก็นักเตะคนนี้เนี่ยเราสามารถดูข้อมูลประกอบตัดสินใจเพิ่มด้วยนั่นก็คือนักเตะคนนี้นะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับ ให้ดูตรงท้ายตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า starter แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาเนี่ยนะครับ มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริง นี่ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเรากลับไปที่ตลาดนะครับ นะครับ ได้ข้อมูลครบถ้วน ประกอบการตัดสินใจครบถ้วนนะครับ กลับมาที่ตลาดนะครับ วิธี สำคัญก็คือ หนึ่ง เรารู้แล้วครับว่าราคามัน เก้าสิบ เหรียญ เฉลี่ยอยู่ เก้าสิบ เหรียญนะครับ มีคนนำมาขายถูกสุดก็คือ เก้าสิบ เหรียญจุดหนึ่งสอง นั่นแปลว่า ถ้าเราต้องการนักเตะคนนี้ไปลงสนาม แนะนำว่าซื้อได้เลยครับ กดบายเลยครับ กดบายเลย นะครับ หรือ ถ้าเรา คิดว่านะครับการประมูลครั้งนี้เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่ราคาจะไม่ถึง เก้าสิบ ให้เรารอครับ ให้เรารอนะครับ อีก สิบ ชั่วโมง นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าราคาณตอนที่กำลังประมูลหรือราคาสุดท้ายนะครับ ก่อนใกล้หมดเวลาเนี่ย ราคามันเท่าไหร่ ถ้ามัน ต่ำกว่า เก้าสิบ เอาได้เลยครับ ประมูลได้เลยครับ แต่ถ้าเกิน เก้าสิบ แนะนำว่ากลับมาซื้อที่กระดานไม่ต้องประมูลนะครับ ไม่ต้องประมูล เพราะล่ะเราอาจจะได้ของแพงก็เป็นไปได้นะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือเป็นการซื้อนักเตะที่เป็นดาวรุ่งนะครับ หรือเป็น หรือบาดเจ็บนะครับ หรือว่า ฟอร์มร่วงนะครับ ฟอร์มไม่ดีนะครับ เพื่อนำมา เก็บไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามันฟอร์มดีเราก็ขายนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการนักเตะดาวรุ่งเนี่ยนะครับ วิธีที่ผมใช้เลยก็คือผมจะเริ่มจากการ ใช้วิธีการคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยนะครับจะ หานักเตะนะครับ new list นะครับผม แล้วผมก็ไปกรองนะครับ ด้วยการเลือก ราคาอ่าเมื่อกี้นะครับ ตัวกรองที่ผมบอกว่ามีอะไรบ้างครับ position นะครับ ผมไม่ใช้ครับ เพราะเราต้องการทุกตำแหน่งนะครับอ่า league นะครับ ตรงนี้นะครับที่สำคัญเราจะผมผมจะชอบนะครับ ไม่ใช่จะชอบนะครับ คือว่าเทคนิคที่ผมใช้คือผมจะเลือกนักเตะเฉพาะลีกสเปนนะครับ อ่ากับฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็หรือว่านะครับ หรือว่านักเตะในยุโรปอ่าตอนนี้มีบุนเดสลีกาเข้ามาก็ลองดูก็ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือ อ่า นักเตะในลีกฮอลแลนด์นะครับ หรือว่าออสเตรียนะครับออสเตรีย อ่า ห้าลีกนี้นะครับ มีนักเตะดาวรุ่งที่ดีๆ มากๆมายเลยนะครับ เราสามารถซื้อมาแล้วสามารถเก็งกำไรได้ นะครับสำหรับการซื้อนักเตะดาวรุ่ง นะครับ ก็ทำได้เช่นกันเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือการประมูลหรือซื้อเลยนะครับ ก็ใช้เทคนิคเดียวกับข้อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ อ่ะ เมื่อมันเป็นนักเตะดาวรุ่งครับก็มาเลือกอายุผมจะเลือกอายุตั้งแต่สิบหกปีไม่เกินยี่สิบปีอ่านี่นะครับเราจะเห็นนักเตะดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาเต็มเลยนี่เอาละครับ อ่าผมยกตัวอย่าง เดเมอร์อะไรเนี่ยนะครับของบาร์เซโลนากองหน้าครับก็น่าจะแทบไม่ได้ลงแล้วครับคลิกเข้าไปดูเราจะเห็นว่านี่ครับห้านัดหลังสุดก็ไม่ได้ลงสนามนะครับแต่แบบนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถซื้อมาครับแล้วมาเก็บเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ เพื่อเก็งกำไรได้ นี่ครับ โจนาส มูซ่านะครับก็สามารถบิดมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราก็ต้องเช็คราคาก่อนอยู่ดีนะครับ อ่าไม่ได้แปลว่าเขาเป็นดาวรุ่งแล้วเขาจะ มีราคาถูกนะครับอ่าอย่างตัวนี้ครับผมยกตัวอย่างยูนาสมูซ่าอะไรเนี่ยนะครับ เป็นนักเตะอเมริกานะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ อ่ะนี่ครับได้ลงสนามบ่อยมากเลยนะครับนี่ครับรู้สึกว่าจะติดทีมชาติด้วยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ นี่ อยู่บาเลนเซียนะครับอยู่บาเลนเซียเราสามารถเช็คข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็นำชื่อของเขาเนี่ยนะครับ Copy เลยครับแล้วก็ไปวางใน Sorare Data Enter ครับเราจะเห็นข้อมูลของเขาขึ้นมาโอ้โหต้องบอกเลยว่าราคาไม่ถูกนะครับเนี่ยนะครับการ์ดสีเหลืองมีราคาถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญนะครับ นักเตะคนนี้ ราคาสูงก็จริงแต่ อาจจะทำกำไรได้นะครับอาจจะทำกำไรได้ อะลองมาดูครับว่ามันสามารถทำกำไรได้ไหม นะครับนี่ครับมีการซื้อขายกันอยู่ที่ตอนนี้ราคาประมูลอยู่ที่แปดเหรียญนะครับซึ่งโอ้โหอีกนานเลยครับสิบชั่วโมงไม่เป็นไรครับเราไปเช็คราคาเลย เรารู้ราคาจากตรงนี้แล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญราคาเฉลี่ยนะครับ อย่าซื้อหรืออย่าประมูลเกินนี้นะครับถ้าใครอยากประมูลอย่างที่บอกนะครับใครอยากประมูลรออีกสิบชั่วโมงแต่ถ้าใครไม่อยากรอ คลิกเข้าไปเลยนี่ครับ เข้าไปดูเลย มีคนขายถูกไหม มีคนขายถูกไหมนะครับ อ่า โลไพครับเพื่อครับมีคนขายอยู่ที่ ถูกที่สุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญนะครับ มาดูครับ นี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่เหรียญอยู่ที่ราคาเฉลี่ยเลยครับ แสดงว่าเราซื้อไม่ได้ครับต้องรอประมูลอย่างเดียวนะครับ เราสามารถรอประมูลเลยถ้าอย่างนี้นะครับรอประมูลเลยอีกสิบชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูใหม่ ถ้าราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยนะครับ เอาเลยครับประมูลได้เลยครับกดประมูลเลยครับ อ่านะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับนักเตะดาวรุ่งนะครับ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวิธีการนะครับ หรือว่าแนะนำเทคนิคนะครับที่ผมเนี่ยนะครับใช้อยู่นะครับซึ่ง อ่า อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับผมเพื่อสร้างรายได้หรือทำกำไรจากการซื้อขายการ์ดนักเตะนะครับซื้อขายการ์ด เ NFT นะครับในเกม Sorare นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีแล้วก็ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ